It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแวะดีแวะทีบอร์ดแบนนะครับวันนี้กลับมาพบกับนัดเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับกับงานที่มีชื่อว่า Thailand Mobile Expo 2014 นะครับวันนี้ที่บอร์ดแบนของเราก็ไม่พลาดนะครับที่จะเอาโปรโมชั่นดีๆนะครับแล้วก็แพ็กเกจแรงๆเกาะตามกระแสมานะครับก็โปรโมชั่นของเรานะครับ10 เมกนะครับเริ่มต้นที่ราคา 590 บาทนะครับ13 เมกนะครับราคา 900 บาทนะครับและยังไม่พอนะครับสำหรับพิเศษงานนี้เลยนะครับให้ลูกค้าได้ใช้ Wi-Fi ฟรีนะครับ1 ปีเต็มๆเลยครับสำหรับลูกค้าที่มาสมัครของเราในงานนี้นะครับเดี๋ยวยังไงตามนัดเข้าไปดูดีกว่าครับว่าเราเอาโปรโมชั่นและกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากให้ลูกค้าที่นี่นะครับกับงาน Thailand Mobile Expo 2014 ตามนั้นไปเลย ครับ
I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe.
นะคะสำหรับทรีบอร์ดแบนของเราวันนี้นะคะไม่ได้มีเพียงแค่อินเทอร์เน็ตบ้านอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เรายังมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ค่ะนะคะสำหรับ Wi-Fi ของทรีบอร์ดแบนบอกว่าตอนนี้เร็วแล้วก็แรงที่สุดในขณะนี้ให้คุณได้ใช้งานกันนะคะกว่า 70,000 จุดทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครนะคะแต่ว่าเรียกว่ากว่าอีก 76 จังหวัดนะคะก็สามารถใช้งานกันได้อย่างทั่วถึงอย่างแน่นอน
Gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe. The wise men follow the star, the way I follow my heart, and it led me to a miracle. Don't you buy me nothing,
5 คน และอย่าลืมตะโกนดังๆว่า ทรีบอร์ดแบนเร็วสุดยอดเท่ด้วย
'cause I am feeling one thing. Your lips on my lips, that's a very Merry Christmas.
It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you.
เป็นยังไงบ้างครับกับกิจกรรมภายในงานนะครับ เราก็ได้มีของแจกของแถมอีกมากมายเลยนะครับ และเดี๋ยวกิจกรรมครั้งหน้าทีบอร์ดแบนของเราจะไปจัดกิจกรรมที่ไหนอีก ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยติดตามกันด้วยนะครับ ทาง www.3bb.co.th นะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July.